พี่ติ๋มผมขอโทษ สมปองรับผิดขอโทษเจ๊ติ๋มเคลียร์ธุรกิจสีเทา วอนเลิกเอาจีวรคลุมตัว เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าอย่างมากสำหรับอดีตพระมหาสมปองที่ลาสิกขาออกมาเรียนรู้การใช้ชีวิตนอกจีวรที่มาพร้อมกับชื่อเสียงมากมายแต่ทว่าล่าสุดก็เกิดประเด็นเจ๊ติ๋มทีวีพูลออกมาเผยพฤติกรรมของทิดสมปองที่จู่ๆก็ขนของออกจากบ้านซึ่งเธอเมตตาให้อยู่อาศัยโดยไม่บอกกล่าวสักคำทั้งยังมีร่างสัญญางานที่ยังติดค้างกันอยู่อีกด้วยล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยผู้ดำเนินรายการโหนกระแสได้เชิญทิดสมปองหรือนายสมปองนครไธสงมาร่วมเปิดใจถึงประเด็นดราม่าในรายการซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ค่ะเริ่มต้นที่นายสมปองกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าถ้าพี่ติ๋มดูอยู่ขอโทษก่อนเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนน้องที่น้อยใจพี่สาวเหมือนลูกน้อยใจแม่พี่ติ๋มมักจะสอนผมเสมอทั้งเรื่องคบเพื่อนการทำธุรกิจและอื่นๆซึ่งจริงๆแล้วพี่เขาไม่ต้องสอนขนาดนั้นก็ได้แต่ก็เข้าใจว่าเขาเป็นห่วงผมและเขาก็มีกฎกติกาข้อห้ามอีกหลายๆอย่างที่เป็นความหวังดีแต่ทว่าผมก็เป็นที่รักเพื่อนจึงมีความน้อยใจเกิดขึ้นส่วนที่ว่าทำไมถึงไม่บอกพี่ติ๋มไปตรงๆเกี่ยวกับการย้ายออกจากบ้านนายสมปองก็ได้บอกว่าตรงนี้ผมผิดกาลเทศะผิดมารยาทของคนไทยของเด็กที่มีต่อผู้ใหญ่การย้ายออกของผมไม่ได้ปรึกษาใครเลยตอนที่ให้ทีมงานไปเก็บของก็ยังระแวงว่าจะเจอใครไหมจุดนี้คือผมผิดที่ไม่ได้บอกเหมือนเราไม่กล้าพูดเราเกรงใจหนุ่มกรรชัยยังถามต่อว่าจริงหรือไม่ที่รับเงินจากพี่ติ๋มไปแล้ว1 ล้านบาทนายสมปองก็ตอบว่าเป็นเรื่องที่2ที่ผมผิดอีกแล้วผมรับเงินเข้ามาจริงๆ1 ล้านบาทล่วงหน้า4 เดือนพี่ติ๋มเขาก็ใจกับผมให้เงินมาก่อนเลยและก็มีร่างสัญญาซึ่งเงินก้อนนี้ตอนนี้ก็กำลังคุยกับลูกชายของพี่ติ๋มว่าจะคืนและต้องคืนเพราะผมไม่ได้ทำงานให้เขาแล้วกำลังคุยกันอยู่ว่าจะคืนแบบไหนและจะคืนอย่างไรในส่วนที่ว่าอยากเคลียร์เรื่องทั้งหมดกับพี่ติ๋มไหมนายสมปองก็ตอบชัดถ้อยชัดคำว่าอยากเคลียร์ครับตอนผมเป็นพระพี่ติ๋มก็นั่งข้างล่างแกก็เคารพผมพอผมสึกแล้วก็นั่งเจียมเจียมอยู่ข้างล่างเลยทีเดียวแต่ก่อนเราเป็นพระคนก็กราบไหว้เราแต่พอสึกแล้วเราก็ไหว้คนอื่นก่อนได้กับประเด็นธุรกิจสีเทานายสมปองเล่าต่อว่าผมไม่มี 100% ไม่มีเลยและไม่ชอบด้วยเรียนตามตรงผมสึกมา40 วันผมจะทำอะไรได้ทุกวันผมทำงานแล้วก็กลับบ้านพี่ติ๋มอีกอย่างผมเป็นพระมา30 ปีรวมบวชเณรด้วยผมไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาแน่นอน 1,000,000%และอยากให้บอกว่า ส่วนเรื่องดื่มไวน์นายสมปองเล่าว่าศึกวันแรกก็ดิ่งไปบ้านพี่ติ๋มมีแก้วไวน์วางอยู่พี่ติ๋มก็บอกว่าเอ้าลองใช้ชีวิตมันก็เป็นการชิมไวน์รู้สึกเหมือนน้ำผลไม้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกทุกคนก็คือเลิกเอาจีวรมาคลุมผมสักทีผมสึกมาแล้วหลายคนยังคิดว่าสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นสิแต่เราลาสิกขามาแล้วมาศึกษาการใช้ชีวิตและหลังจากนี้ถ้าหากพี่ติ๋มให้โอกาสผมเป็นเด็กพร้อมกราบไปขอขมาทั้งเรื่องออกมาไม่ลาและเรื่องงานที่ทำให้วุ่นวาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย